สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคลิปนะครับ อ๋ออัปเดตเครื่องคุมนะครับไม่ใช่อัปเดตคลิปนะครับ อัปเดตเครื่องคุมนะครับ ในตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับพอดีมีลูกค้า ขอมาว่าอยากได้เครื่องคุมที่ลาก คนลากไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้งาน บนเขาบนดอยนะครับ แล้วก็ใช้งานกันแบบไม่มีรถลากนะครับผมก็รู้สึก รู้สึกว่า เอ่อ เครื่องเก่ามันก็จะค่อนข้างหนักไปนะครับ ก็เลยต้องมาคิดและพัฒนาใหม่นะครับ ในตัวเก่านะครับผมใช้เป็นล้อ ล้อรถจักรยานยนต์นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นล้อจักรยานยนต์แล้วก็ยางจักรยานยนต์นะครับขอบสิบเจ็ด แต่ใช้เป็นล้อมือสองนะครับตัวนั้นมันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องคุมในราคานี้นะครับผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันเหมาะสมกับ กับ เงินที่ลูกค้าเสียไปนะครับก็เลย เปลี่ยนมาเป็นล้อจักรยานเป็นของใหม่ครับ ขอบทั้งล้อทั้งยางเลยเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งเหล็กทั้งผานทั้งยางนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่พูดว่าทำไมถึงต้องเป็นของใหม่ครับก็คือบางทีบางรายนะครับลูกค้าซื้อไปแล้ว ไปเจอยางที่มันสภาพไม่ค่อยดีครับมันก็หายากนะครับ ค่อนข้างหายากสำหรับยางมือสองที่สภาพดีๆนะครับ ถ้าใช้ยางใหม่เลยของมอไซค์นะครับมันก็ราคามันก็จะสูง สูงขึ้นไปอีก ขอบล้อของใหม่อีกราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกผมก็เลยคิดว่า มันจะไม่ไหวลูกค้าที่ซื้อไปคง คงจะคิดว่าราคามันต้องแพงผมก็เลย ผมก็เลยหาวิธีใหม่ครับให้ให้ราคามันไม่สูงขึ้นโดยที่ลูกค้าได้ใช้ของใหม่นะครับ ทั้งหมดนะครับเพื่อป้องกันการ ว่ากล่าวติเตือนด้วยนะครับก็เลยใช้ของใหม่ไปซะเลย ก็ให้มันจบๆไปเลยนะครับ ว่าโดยเรื่องของเก่าของใหม่ก็จบไปนะครับตอนนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องนะครับเรื่องของเครื่องคุมต่อนะครับ ในเครื่องนี้ผมใช้ล้อจักรยานยนต์ขอบสิบหกเออขอโทษนะครับล้อจักรยานนะครับ ขอบสิบหกนะครับ ขอบสิบหกนิ้วนะครับแล้วก็ใบผานนะครับใช้ขนาด สิบสองนิ้วครึ่งถึงสิบสามนิ้วครับ ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ครับคนถึงจะลากไม่หนักมากนะครับ ถ้าเป็นใบเดิมนะครับใบเดิมที่เป็นใบใหม่เลยที่ยังไม่ผ่านการตัด ขอบใบนะครับมันจะอยู่ที่สิบห้านิ้วใบจะใหญ่แล้วก็หนักนะครับ ก็ลูกค้าจะลากไม่ไหวนะครับ ก็เลย ทำการตัดย่อลงให้มีขนาดเหลือแค่ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ขอบล้อที่มีขนาดเหมาะสมกัน นะครับ ใช้ขอบล้อ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ให้มีขนาด balance กับ ตัวใบผานนะครับ ไม่ให้ใหญ่กว่ากันมากมาย ก็จะได้ดูสวยงามแล้วก็เล็กเบาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ส่วนชุดตัวเครื่องก็รูปแบบก็ยังคงเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิม ใช้งานได้เหมือนเดิม free size เหมือนเดิมนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ เพิ่มเติมก็สำหรับลูกค้ารายก่อนๆที่ ซื้อไปรุ่นแรกๆนะครับ อาจจะยังไม่มี รางรางล็อกสายน้ำหยดนะครับ แต่ในตัวนี้ผมก็ทำไปให้เลยครับ ให้มัน พร้อมใช้งานไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราง รางเหล็กที่เอาไว้ร้อยสายน้ำหยดเวลาวางสายไปด้วยครับ แล้วก็จะติดโซ่ ติดโซ่ในการล็อกผานนะครับ ให้อยู่ท่านี้นะครับ ที่ทำให้อยู่ท่านี้ก็คือเพื่อให้เหมาะกับการเคลื่อนย้ายนะครับ เวลาเราจะย้ายเข้าสวน หรือว่าย้ายไปเก็บ หรือว่าย้ายจาก หัวร่องหนึ่งไปยังอีกหัวร่องหนึ่งก็ ให้มัน ย้ายง่ายครับ ถ้าเกิดมันไม่ยกท่านี้มันก็จะ เข็นลำบากนะครับ ก็ ท่านี้ก็อยู่ในท่าเตรียม เตรียมเข้าสวนนะครับ เตรียมเข้าสวนเข้าไร่หรือหรือย้ายไปในหัวร่องต่างๆนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ ท่าทางของเครื่องนะครับ ในเครื่องก็เป็น free size เหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เหมือนรุ่นก่อนๆที่ใช้งาน ก็เพียงแค่มีขนาดเล็กลงเหมาะ เหมาะกับคนลากมากขึ้นนะครับกระทัดรัดลง ใบผานี่เป็นใบใหม่นะครับผม ผมตัดให้เหลือ สิบสาม นิ้วนะครับ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วให้เหมาะกับคนลากนะครับ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับ แต่มาบอกเพิ่มกันลืมนะครับ ให้เหมาะกับคนลากนะครับ เป็นใบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเจีย ให้ มีคม แต่อาจจะไม่คมมากเท่าโรงงานนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการคมมากๆก็เอาไปเจียเพิ่มนะครับ เพราะว่า เจียคมมากๆก็ ใบผานก็จะเข้าลึกครับ เข้าลึกมากขึ้นนะครับ เข้าลึกก็หนักครับหนักเพิ่ม อะไรอีกเนาะ เพิ่มเติม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ก็มีแค่ขนาดนะครับคิดว่านะครับผมก็ ลืมลืมไปนะครับว่าจะบอกอะไรกับลูกค้าไปด้วยนะครับ ก็มีที่ขนาดนะครับที่เล็กลงนะครับ ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับรูปร่าง รูปร่างก็ยังเหมือนเดิมครับ free size เหมือนเดิมขยับได้ ขยับได้ตามไซส์ของพยางค์ครับ ปรับเข้าปรับออกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็ยังมองๆอยู่นะครับ ก็ถ้าคิดว่าตัวเองต้องใช้งานนะครับ คิดว่าจะสั่งนะครับ ก็สั่งสั่งมาได้เลยนะครับ ผ่านเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมจะให้ไว้ด้านล่าง แล้วก็ด้านท้ายคลิปนะครับ ก็ สั่งคิดว่าถ้าจะใช้ก็สั่งมา ตั้งแต่เนิ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคิวยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไม่ทันครับสำหรับของเครื่องนี้ ก็มีลูกค้าที่จองไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ หลังจากทำคลิปเสร็จก็จะ ถอดแล้วก็เก็บสีให้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะแพ็คส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ หลังจากเสร็จสองคันนี้ก็จะมีคิวทำต่อไป อีกหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เตรียมอุปกรณ์มาไว้รอแล้วนะครับสำหรับลูกค้า รายรายอื่นๆนะครับ รายไหนที่ยังรอสินค้าอยู่นะครับ ผมก็พยายามเร่งให้เต็มที่แล้วนะครับ ก็ทำได้ไปเรื่อยๆครับ ทำรีบก็ ทำรีบก็ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ รีบไปกว่านี้ก็น่าจะ สินค้าก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ได้เช็คความเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ยังรอก็ ผมก็พยายามเร่งให้ครับ ยังไงก็จะเอาให้ทันนะครับ เอาให้ทันใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้ารายไหนรายใหม่นะครับ ที่กำลังจะสั่งนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้เลยครับ สั่งเข้ามาได้เลยครับ สั่งมาก่อนที่ตัวเองจะใช้งานนะครับ อย่าสั่งอย่าสั่ง ตอนที่ คิดว่าจะใช้งานเลย เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ ก็ให้เวลาผมสัก อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ หรือว่าครึ่งเดือนก็ดีครับ ผมจะได้มีเวลาทำแล้วก็ดูแล จุดต่างๆที่ จะเอาไปเสริมให้นะครับ จะได้ ทำไปให้ได้เรียบร้อยนะครับ จุดไหนที่ผมต้องการจะเสริมผมก็จะได้เสริมไปให้นะครับ ถ้ามันรีบเร่งมากผมก็กลัวจะไม่ทันเวลาผมก็อาจจะทำให้ได้ไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ครับ มันเป็นงานประกอบมือครับ มันไม่ใช่งานโรงงานนะครับ มันก็ ต้องทำไปแต่ละจุดก็ต้องดูไปเรื่อยครับ เช็คไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่เหมือนงาน ที่ออกจากโรงงานนะครับ สเปคมันจะได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็พยายามให้มันได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ อาจจะมีสั้นกว่ายาวกว่าบ้างเป็น เซนสองเซนก็นิดๆหน่อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วใช้งานได้ปกติครับ ก็ยาวแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมสั่งมาก นะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ